Le Sserafim เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ไฟแรงจากค่าย Source Music เตรียมพร้อมที่สุดแห่งการเดบิวต์ ชื่อวง Le Sserafim มาจากคำว่า I am fearless สื่อถึงความกล้าหาญและมั่นใจ เดบิวต์อย่างเป็นทางการ 2 พฤษภาคม 2022 พวกเธอพร้อมปลดปล่อยความสามารถ สมาชิกทั้ง 6 คนประกอบด้วยซากุระ chaewon และอีก 4 คนที่มาจากหลากหลายประสบการณ์ จากการเต้นที่พลิ้วไหวไปจนถึงเสียงร้องที่สุดแสนจะไพเราะ Le Sserafim ไม่มีที่สิ้นสุดของความสามารถ แฟนๆ ทั่วโลกต่างตั้งตารอการเปิดเผยของวงนี้ Le Sserafim เติบโตเป็นสากล ติดตาม Le Sserafim เพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหว เข้าร่วมกับเรา และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง Le Sserafim เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ไฟแรงจากค่าย Source Music เตรียมพร้อมที่สุดแห่งการเดบิวต์ ชื่อวง Le Sserafim มาจากคำว่า I am fearless สื่อถึงความกล้าหาญและมั่นใจ เดบิวต์อย่าง